คนอื่นเขามีหน้าที่คิดมันเป็นเรื่องของเขาแต่เราก็มีหน้าที่คิดแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะคิดเพียงแต่ถ้าเราคิดอยู่ในกรอบของศีลห้ามันถูกแต่ถ้าสิ่งที่คิดมันผิดต่อศีลข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อมันผิดต่อศีลธรรมถึงแม้ว่ามันจะเจ็บแต่เจ็บวันนี้ดีกว่าสุขในวันนี้และแสนสาหัสในวันข้างหน้าจะบอกว่าข้อไหนที่ยากที่สุดมันต้องดูว่าเขามีจุดอ่อนข้อไหนเพราะบางคนน่ะศีลข้อที่หนึ่งเขาดีแต่ศีลข้อที่สองเขาไม่ดีอ่ะทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าสองคนนี้รักษาศีลข้อไหนยากกว่ากันไอคนนี้รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้เขาก็จะบอกว่าศีลข้อที่หนึ่งเขาสบายมากแต่ถ้าจะให้เขารักษาศีลข้อที่สองมันยากมากเขารู้จุดอ่อนของเขาแต่บางคนเนี่ยโอ้โหศีลข้อที่สองสบายมากแต่ศีลข้อที่สามฉันทำใจไม่เคยได้เลยมันก็คือเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมดังนั้นจุดอ่อนของทุกคนไม่เหมือนกันเราจึงไม่สามารถที่จะไปสรุปได้ว่าข้อไหนยากกว่ากันมันก็ยากทุกข้อแหละถ้ามันยังทำไม่ผ่านก็คือยังสอบไม่ผ่านนะ